สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาเจอกับเราสองคนนะคะกันอีกครั้งนะคะดิฉันนุชเยาวเรศมณีพันธ์ค่ะ
ค่ะ และดิฉันมายเมขลานกเจ้งค่ะ
และรายการ Songkhlacity Weekly News นั่นเองนะคะ ซึ่งเราจะกลับมาเจอกันทุกวันศุกร์นะคะ มาพร้อมกับข้อมูลข่าวสารกิจกรรมต่างๆ
ค่ะ
ของเทศบาลนครสงขลาที่รวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกันผ่านช่องทางการสื่อสารของเทศบาลทุกช่องทางค่ะ
ใช่แล้วค่ะซึ่งสำหรับสัปดาห์นี้นะคะน้องมายจะพาท่านผู้ชมรวมถึงพี่นุชไปเกาะติดค่ะสถานการณ์อุทกภัยพี่นุชค่ะเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงของฤดูฝนแล้วก็พายุเนี่ยที่ตกกระหน่ำลงมาช่วง
ค่ะ
2-3 วันนี้นะคะเจ้าหน้าที่รวมถึงผู้บริหารของเราก็ทำงานหนักมากนะคะเดี๋ยวระหว่างในรายการน้องมายจะพาไปติดตามนะคะว่าเจ้าหน้าที่ของเรารวมถึงผู้บริหารทำอะไรกันบ้างและที่สำคัญที่น้องมายทิ้งไปไม่ได้ในทุกๆสัปดาห์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นั่นก็คือการเกาะติดสถานการณ์โควิด -19 ในพื้นที่บ่อยางของเขตเทศบาลนครสงขลาของพวกเราแล้วก็วิธีการเลือกชุด ATK ในช่วงท้ายรายการด้วยค่ะ
ใช่แล้วนะคะวันนี้มีกิจกรรมแล้วก็มีข้อมูลข่าวสารมาฝากกันมากมายแล้วก็เป็นประโยชน์ด้วยเพราะฉะนั้นนะคะคุณผู้ชมห้ามพลาดแต่อย่างใดเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
เอาเป็นว่าเราไปเริ่มต้นนะคะที่กิจกรรมแรกกันก่อนนะคะที่นำมาฝากกันนะคะต้องบอกว่าเป็นเรื่องของการให้บริการพี่น้องประชาชนในพื้นที่ตำบลบ่อยางของเรานะคะก็เป็นการลงพื้นที่นะคะในการออกหน่วยให้บริการทำบัตรประชาชนนอกสถานที่นั่นเองนะคะนอกจากจะให้บริการพี่น้องประชาชนนะคะในสำนักงานแล้วเรายังมีบริการนะคะลงไปตามบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนด้วยนะคะลงไปติดตามบรรยากาศนะคะกิจกรรมนี้พร้อมๆกันค่ะ เมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน 2564 สำนักทะเบียนท้องถิ่นเทศบาลนครสงขลาร่วมกับศูนย์บริหารการทะเบียนภาค 9 สาขาจังหวัดสงขลากรมการปกครองลงพื้นที่ออกหน่วยบริการทำบัตรประจำตัวประชาชนนอกสถานที่ให้กับผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุและผู้พิการในเขตเทศบาลนครสงขลาซึ่งไม่สามารถมายื่นคำขอมีบัตรประจำตัวประชาชนณสำนักทะเบียนท้องถิ่นเทศบาลนครสงขลาได้จำนวน 5 รายเพื่อให้กลุ่มเป้าหมายมีเอกสารเพื่อใช้แสดงตนในกรณีเร่งด่วนและรับสิทธิสวัสดิการขั้นพื้นฐานจากภาครัฐ โดยหากพี่น้องประชาชนท่านใดต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการขอรับบริการทำบัตรประจำตัวประชาชนนอกสถานที่ดังกล่าวสามารถสอบถามได้ที่สำนักทะเบียนท้องถิ่นเทศบาลนครสงขลาหมายเลขโทรศัพท์ 074311964 ค่ะ
ค่ะก็เป็นการอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนที่ยังเรียกว่า ตกหล่นนะคะถึงผู้สูงอายุแล้วก็ผู้พิการที่ไม่สามารถเดินทางมาทำบัตรได้ด้วยตัวเอง
ค่ะ ใช
นะคะทั้งนี้ก็เพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนสามารถเข้าถึงสิทธิขั้นพื้นฐานของรัฐได้นั่นเองค่ะ
่ ค่ะ
ก็เอาใจใส่นะคะพี่น้องประชาชน่ในเขตเทศบาลนครสงขลาทุกคนค่ะ
ใช
เอาละค่ะอีกหนึ่งข่าวที่น้องไมค์จะพาท่านผู้ชมไปติดตามนะคะก็เป็นเรื่องของการปฏิบัติงานของศูนย์อำนวยการเฉพาะกิจค่ะอย่างที่ไมค์เกริ่นไปต้นชั่วโมงว่า ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงหน้ามรสุม
ค่ะ
นะคะแล้วก็เทศบาลนครสงขลาของเราก็ได้มีการบูรณาการ
อืม
นะคะเปิดศูนย์เฉพาะกิจร่วมกับพี่ๆหน่วยงานทั้งภาครัฐและก็ภาคเอกชนค่ะแล้วก็ถึงเวลาที่พี่ๆจะต้องแสดงกำลังนะคะไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเนี่ยอย่างเต็มความสามารถเราไปติดตามภาพบรรยากาศกันค่ะ
อืม
เมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน 2564 เจ้าหน้าที่ประจำศูนย์อำนวยการเฉพาะกิจการป้องกันและช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย วาตภัย และดินโคลนถล่มได้ออกปฏิบัติงานในการป้องกันน้ำท่วมขังในพื้นที่เขตเทศบาลนครสงขลา ภายหลังมีปริมาณฝนตกมาอย่างต่อเนื่องโดยเจ้าหน้าที่ได้ออกตรวจสอบทางระบายน้ำและพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมขังพร้อมทั้งได้จัดเก็บวัสดุที่กีดขวางทางระบายน้ำขุดลอกคูในถนนสายต่างๆนอกจากนี้ได้มีการตรวจสอบเครื่องสูบน้ำให้สามารถใช้งานได้ตามปกติ ซึ่งหากตรวจพบปัญหาหรือขัดข้องก็จะต้องเร่งดำเนินการแก้ไขให้สามารถกลับมาใช้งานได้ทันต่อสถานการณ์ ซึ่งหากพี่น้องประชาชนได้รับผลกระทบจากฝนที่ตกลงมาหรือในพื้นที่ชุมชนมีน้ำท่วมขังสามารถแจ้งเหตุและขอความช่วยเหลือได้ที่ศูนย์อำนวยการเฉพาะกิจหมายเลขโทรศัพท์ 074-311-016 หรือ 074-312-700 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เจ้าหน้าที่เราทำงานกันตลอด 24 ชั่วโมง โดยเฉพาะสัปดาห์นี้จริงๆนะคะ ต้องบอกว่าปริมาณฝนที่ตกลงมาเนี่ยทั้งวันทั้งคืนนะน้องไม้นะไม่รู้ไปโกรธใครมานะคะ
ค่ะ
ตกแบบว่าไม่ลืมหูลืมตาเลยจริงๆนะคะ
<laughs> ค่ะ
หลายๆพื้นที่นะคะในเขตเทศบาลนครสงขลาของเราก็ได้รับผลกระทบกันไปนะคะ โดยเฉพาะเมื่อวานนี้นะคะผู้บริหารของเราก็ได้ลงพื้นที่นะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นตรงจุดที่ติดตั้งสถานีสูบน้ำหรือว่าจะเป็นบริเวณปากคลองสำโรงนะคะ ตรงนั้นก็ลงไปดูพื้นที่พร้อมกับนำเครื่องจักรกลนะคะเพื่อไปเปิดปากคลองนั่นเอง เพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะคลื่นได้ซัดทรายเนี่ยมาปิดเอาไว้ทำให้น้ำไม่สามารถระบายลงสู่ทะเลได้นั่นเองนะคะ
ค่ะ
เราไปติดตามรับชมบรรยากาศนะคะการลงพื้นที่ของคณะผู้บริหารเทศบาลนครสงขลากันค่ะ เมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน 2564 นายนิคมจันพุ่ม รองนายกเทศมนตรีนครสงขลา พร้อมด้วยนายเกรียงไกรคมขำ เลขานุการนายกเทศมนตรีนครสงขลา นายจรูญจันมณี ผู้อำนวยการส่วนการโยธา ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำ บริเวณปากคลองสำโรง พร้อมนำเครื่องจักรกล เร่งขุดปากร่องน้ำ เพื่อเพิ่มศักยภาพในการระบายน้ำออกจากคลองสำโรง สู่ทะเลอ่าวไทย เนื่องจากมีปริมาณฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องทำให้มีปริมาณน้ำเพิ่มมากขึ้น โดยได้รับสนับสนุนเครื่องจักรกลจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา นอกจากนี้รองนายกเทศมนตรีนครสงขลายังได้ลงพื้นที่ติดตามและตรวจสอบประสิทธิภาพการทำงานของระบบระบายน้ำภายในเขตเทศบาลนครสงขลาและได้ให้กำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ประจำสถานีสูบน้ำซึ่งจะคอยดูแลเฝ้าระวังระบายน้ำในช่วงที่มีฝนตกหนักตลอด 24 ชั่วโมง จากนั้นในช่วงบ่ายรองนายกเทศมนตรีนครสงขลาก็ได้ลงพื้นที่พร้อมกับเลขานุการนายกเทศมนตรีนครสงขลาสมาชิกสภาเทศบาลนครสงขลาและเจ้าหน้าที่สำนักช่าง ในการติดตามการระบายน้ำออกจากชุมชนลงสู่ทะเลบริเวณท่อระบายน้ำหาดชลาทัศน์หลังมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องและก็ทำให้มีปริมาณน้ำเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ
จริงๆ ถ้าย้อนกลับไปเมื่อวานเนี่ยฝนตกตั้งแต่ช่วงเช้าเลยค่ะพี่นุช่ขาพอ6
ใช
โมงเช้าปุ๊บเนี่ยฝนเริ่มเทลงมาแล้วนะคะก็ยาวไปจนถึงเที่ยงคืนเลยเที่ยงคืนก็ยังตกหนักอยู่นะคะก็เป็นฝนที่ตกหนักอย่างต่อเนื่องทำให้น้ำเนี่ยในเมืองเนี่ยระบายไม่ทันพี่นุชขาในช่วงกลางคืนที่ผ่านมาเมื่อคืนวานนะคะเจ้าหน้าที่รวมถึงผู้บริหารของเราเนี่ยก็เล็งเห็นแล้วว่าในหลายๆชุมชนพี่นุชขาเริ่มมีน้ำท่วมขังแล้วก็ชาวบ้านเนี่ยได้มีการแจ้งนะคะเจ้าหน้าที่ว่าตรงนี้บ้านตัวเองเนี่ยเริ่มน้ำท่วมแล้วนะคะเจ้าหน้าที่แล้วก็ผู้บริหารของเราเนี่ยไม่อยู่เฉยเลยพี่นุชขาลงพื้นที่นะคะไปเร่งระบายน้ำออกนะคะทั้งในชุมชนนะคะแล้วก็จุดที่ตั้งเครื่อง
ค่ะ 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 ใช่ ค่ะ สูบน้ำ
สูบน้ำนะคะไว้ด้วยทั้งนี้ก็มีเหตุนะคะเป็นเหตุเรียกได้ว่าไม่คาดฝันแล้วกันพี่นุชขาระหว่างที่เจ้าหน้าที่กำลังปฏิบัติงานนะคะอย่างแบบแข็งขันเลยกำลังเร่งสูบน้ำอยู่ในชุมชนเนี่ยค่ะก็เกิดเหตุไฟไหม้นะคะขึ้นในบ้านหลังหนึ่งนะคะก็คาดว่าน่าจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรนะคะแต่ก็สามารถควบคุมเพลิงไว้ได้นะคะสิ่งที่ไม่นำมาบอกต่อกับท่านผู้ชมรวมถึงพี่นุชก็จะบอกว่าจริงๆแล้วเจ้าหน้าที่รวมถึงผู้บริหารของเราเนี่ยทำงานอย่างเต็มความสามารถแล้วก็เต็มกำลังตลอด
ค่ะ ค่ะ
24 ชั่วโมงดังนั้นแล้วถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมนะคะมีเพื่อนบ้านมาบอกว่าตอนนี้กำลังมีปัญหาก็สามารถแจ้งมาได้เลยนะคะตลอด 24 ชั่วโมงนะคะเพราะว่าศูนย์เฉพาะกิจของเราเนี่ยพร้อมที่จะดูแลพี่น้องทุกๆคนแน่นอนค่ะ
ใช่แล้วนะคะก็เมื่อคืนนี้ต้องบอกว่า ลาดตระเวนกันตั้งแต่ช่วงเย็นช่วง่ค่ำจนถึงช่วงดึกนะคะตั้งแต่ท่านนายกเทศมนตรีนครสงขลาของเรานะคะท่านผู้บริหารท่านรองนายกท่านเลขานะคะทุกคนลงพื้นที่นะคะประจำการตามจุดต่างๆที่เป็นพื้นที่ต้องบอกว่าเมื่อคืนนี้มันเกือบทั้งเขตเลยนะน้องมายนะทุกเขตทั้ง4เขตของเราเลยนะคะก็พี่น้องได้รับผลกระทบกันไปนะคะโดยเฉพาะพื้นที่ริมคลองสำโรงตรงนั้นเนื่องจากว่ามีน้ำทะเลเนี่ยหนุนขึ้นมาด้วยนะคะก็เลยทำให้
ค่ะ ใช ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
พี่น้องประชาชนนะคะบางครัวเรือนเนี่ยน้ำเข้าบ้านไปด้วยแต่ว่าไม่ต้อง กังวลใจไปนะคะหลังจากนี้เทศบาลนครสงขลาของเรานะคะก็จะได้เยียวยาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนกันไปนั่นเองนะคะช่วงนี้ก็จะต้องเฝ้าระวังแล้วก็ติดตามนะคะข่าวพยากรณ์อากาศนะคะจาก
ค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยานะคะกันอย่างต่อเนื่องแล้วก็ใกล้ชิดจริงๆนะน้องไม้นะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะส่วนพี่น้องคนไหนที่ต้องการกระสอบทรายพี่นุชขาก็สามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ของเราได้ผ่าน Facebook หรือสามารถเดินทางไปด้วยตัวเองได้เลยที่สถานีดับเพลิงนะคะบริเวณเตาอิฐนะคะก็จะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยคอยให้บริการอยู่แจ้งเจ้าหน้าที่แล้วก็ตักกระสอบทรายนะคะไปตั้งกันน้ำไว้ที่บ้านได้เลยเพราะว่าคาดว่าฝนน่าจะตกอีกประมาณ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
2-3 วันตกหนักๆนะคะเราก็ ร่วมด้วยช่วยกันเนาะนะคะเจ้าหน้าที่ก็ช่วยเต็มที่นะคะเราในฐานะเจ้าบ้านเองก็ถ้าช่วยเหลือได้ก็
ค่ะ ใช่
ช่วยกันนะคะช่วยกันเอาละค่ะในเรื่องของอุทกภัยนะคะแล้วก็ฝนตกหนักเนี่ยน้องไม้น่าจะอัปเดตให้กับท่านผู้ชมได้ครบถ้วนแล้วแต่หนึ่งอย่างที่บอกท่านผู้ชมไปว่าน้องไม้จะทิ้งแล้วก็ข้ามไปไม่ได้เลยเรื่องของสถานการณ์โควิด
ค่ะ
-19 ในพื้นที่ของเราค่ะเพราะว่าตอนนี้ก็ยังคงพบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นทุกวันนะคะถ้าดูรายงานหน้า Facebook ของเราเทศบาลนครสงขลา Songkhla City นะคะเมื่อวานนี้นะคะเดี๋ยวเรามาติดตามนะคะในเรื่องของยอดผู้ติดเชื้อนะคะเป็นยอดเมื่อวานนี้ของเขตเทศบาลนครสงขลากันค่ะ สำหรับยอดผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในพื้นที่เขตเทศบาลนครสงขลาเมื่อวานนี้นะคะวันที่ 11 พฤศจิกายน 2564 ค่ะพบผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มขึ้นจำนวน 20 รายค่ะโดยเป็นผู้ที่อาศัยอยู่ในชุมชนร่วมใจพัฒนาชุมชนโรงเรียนพาณิชย์สำโรงนะคะชุมชนละ 3 รายชุมชนหน้าค่ายรามคำแหงนะคะชุมชนวชิราซอยคู่ชุมชนท่าสะอ้านชุมชนกูโบชุมชนละ 2 รายค่ะชุมชนวังเขียววังขาวชุมชนบ่อว่านะคะชุมชนวชิราซอยขี้และชุมชนบ่อนวัวเก่าชุมชนละ 1 รายค่ะแล้วก็ยังมีผู้ป่วยนะคะอื่นๆรอยืนยันอีก 2 รายค่ะ สำหรับพื้นที่ของเรานะคะหายป่วยกลับบ้านจำนวน 31 รายค่ะและมียอดผู้ป่วยติดเชื้อสะสมอยู่ที่ 3,159 รายค่ะแล้วก็มีผู้หายป่วยกลับบ้านสะสมนะคะอยู่ที่ 2,707 รายค่ะในพื้นที่ของเรานะคะมีผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ 17 รายค่ะ
ใช่แล้วนะคะจะเห็นว่ายังคงมียอดผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ยถือว่า
ค่ะ
20 รายเมื่อวานนี้ก็ถือว่ายอดยังสูงอยู่นะคะน้องไมค์เพราะว่าถ้าเริ่มแรกเดิมทีเนี่ยเราจะอยู่ที่หลักหน่วยกันนะคะ
ค่ะยังสูงค่ะ ใช่ค่ะ
หลังจากนั้นก็ขึ้นเป็นหลัก10ยาวแล้วก็ไม่ลงไปหลักหน่วยอีกเลยนะคะแต่ว่าในส่วนของเทศบาลเองนะคะเราก็พยายามที่จะบูรณาการทำงานร่วมกับสาธารณสุขจังหวัดสาธารณสุขอำเภอนะคะในการป้องกันนะคะในเรื่องของโควิดให้กับพี่น้องในชุมชนเนี่ยมาอย่างต่อเนื่องนะคะก็ต้องขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนด้วย
ค่ะ ค่ะ
ในการดูแลตัวเองในการป้องกันตัวเองนะคะให้ดีทุกครั้งที่ออกจากบ้านสิ่งพื้นฐานเลยนั่นก็คือเรื่องของหน้ากากอนามัยนะคะหรือว่าหน้ากากผ้าถ้าไปเราไปแหล่งชุมชนหน่อยเราก็ใส่2ชั้นนะคะแล้วก็เรื่องของการล้างมือบ่อยๆก็เป็นสิ่งจำเป็นเพราะบางครั้งเราอาจจะไปสัมผัสในจุดที่สัมผัสร่วมกับผู้อื่นนะคะด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องหมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะเว้นระยะห่างก็
ค่ะ ค่ะ
จำเป็นแล้วก็ที่สำคัญก็คือ
ค่ะ
ไปไหนไปใช้บริการตรงจุดไหนนะคะก็อย่าลืมนะคะแอปพลิเคชันไทยชนะนะคะเช็คอินเช็คเอาท์ไว้เพื่อจะได้ตรวจสอบไทม์ไลน์ของเราได้นะคะในภายหลังนั่นเองนะคะเอาละค่ะน้องไมค์วันนี้นะคะมีอีกหนึ่งเรื่องราวที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมแล้วก็น้องไมค์ด้วยเนื่องจากว่า
ใช่แล้ว
ถ้าคุณผู้ชมนะคะได้ติดตามข่าวนะคะจาก โรงเรียนโรงเรียนหนึ่งนะคะเรื่องของการใช้ชุดตรวจ
ค่ะ
ATK
อ
นั่นเองนะคะ
ืม
ก็ หลายหน่วยงานนะคะหลายภาคส่วนออกมาเน้นย้ำออกมาเตือนกันว่าในการใช้ชุดตรวจ ATK นั้นนะคะเราจะต้องเลือกชุดตรวจที่ได้มาตรฐานจริงๆนะคะเพราะมันจะมีผล
ค่ะ
การตรวจของเรานะคะออกมาว่าจะเป็นผลลวงหรือว่าจะเป็นผลจริงนะคะแต่ว่ายังไงแล้วนอกจากเราจะตรวจด้วยชุดตรวจ
ค่ะ
ATK แล้วถ้าเกิดผลเป็นบวกมันก็จะต้องมีการตรวจซ้ำนะคะ
ค่ะ
อีกรอบหนึ่งนั่นเองนะคะแต่ว่าการเลือกชุดตรวจ ATK นะคะให้ได้มาตรฐานนะคะตอนนี้ค่ะทางอย.นะคะเขาก็ได้มีการจับมือกับแพลตฟอร์มต่างๆนะคะที่ มีการซื้อขายออนไลน์กันนะคะเพื่อที่จะช่วยพี่น้องประชาชนเนี่ยสามารถเลือกชุดตรวจที่ได้มาตรฐานนั่นเองนะคะเราไปดูกันค่ะว่ามีขั้นตอนยังไงแล้วก็จะต้องตรวจสอบอะไรบ้างนะคะ
ค่ะ
สำหรับการซื้อชุดตรวจนะคะ ATK ให้มั่นใจแล้วก็ได้คุณภาพนะคะทางอย.ค่ะได้จับมือแพลตฟอร์มนะคะ Shopee Lazada แล้วก็ HD Mall นะคะในการให้บริการเชื่อมข้อมูลการอนุญาตผลิตภัณฑ์ชุดตรวจ ATK กับฐานข้อมูลของอย.โดยให้พี่น้องประชาชนนะคะมีการตรวจสอบก่อนสั่งซื้อได้ง่ายขึ้นนะคะเพื่อให้ผู้บริโภคได้รับชุดตรวจ ATK ที่มีคุณภาพ แล้วก็ได้รับอนุญาตอย่างถูกต้องนะคะโดยมีขั้นตอนง่ายๆนะคะดังนี้เลยค่ะ 1 ค่ะพิมพ์ค้นหาด้วยคำว่า ATK หรือว่าชุดตรวจโควิดนะคะ จากนั้นก็จะปรากฏแบนเนอร์นะคะให้ความรู้วิธีการในการเลือกซื้อชุดตรวจโควิด ATK ให้ได้คุณภาพนะคะแบนเนอร์ดังกล่าวก็จะเชื่อมต่อมายังเว็บไซต์ของอย.ช่วยอำนวยความสะดวกให้สามารถตรวจสอบได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะส่วนเมื่อเราเข้าไปนะคะในการ ดูในเรื่องว่าชุดตรวจอันไหนมีคุณภาพต้องสังเกตอะไรบ้างนะคะอย่างแรกเลยค่ะตรวจข้อมูลการอนุญาตจากอย.ก่อนนะคะด้วยเลขที่ใบรับรองประเมินเทคโนโลยีนะคะหรือว่าส่วนหนึ่งของชื่อผลิตภัณฑ์หรือชื่อผู้ผลิตผู้นำเข้านะคะ แล้วก็อย่างที่2ค่ะตรวจสอบรูปผลิตภัณฑ์ต้องตรงกับข้อมูลของอย.ด้วยเลือกซื้อจากแหล่งขายที่น่าเชื่อถือนะคะแล้วก็ถ้าเราซื้อออนไลน์เนี่ยจะต้องได้รับอนุญาตการโฆษณาเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะโดยจะต้องมี เลขที่นะคะโฆษณากำกับให้เราด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคะ ผู้ผลิตแล้วก็ผู้นำเข้าชุดตรวจ ATK นะคะ ก็จะต้องขออนุญาตโฆษณาก่อนจำหน่าย เนื่องจากว่ามันเป็นชุดตรวจ ATK นะคะ จะต้องมีการขออนุญาตให้เรียบร้อยนะคะ
ค่ะ
ไม่งั้นเนี่ยจะจำหน่ายออนไลน์ไม่ได้นะคะ ก็ฝากกันไว้ในส่วนตรงนี้ด้วยนะคะ
นะคะก็ถือว่าเป็นความร่วมมือกับแหล่งช้อปปี้ออนไลน์นะคะเราจะได้มีเรียกว่ามีการคิดพิจารณานะคะวิจารณญาณว่าชุด
อืม ค่ะ
ATK ตัวนี้ได้มาตรฐานแล้วก็มีคุณภาพเพื่อที่จะเรานำมาใช้กับตัวเองเนี่ยได้ดีหรือเปล่านะคะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่น้องไมค์อยากจะฝากนอกเหนือจากชุด
อืม
ATK ค่ะเทศบาลนครสงขลาของเราก็ยังคงลงพื้นที่ตรวจคัดกรองเชิงรุกอยู่ถึงแม้ฝนจะตกนะคะก็ยังคงดูแลพี่น้องประชาชนในเรื่องของสถานการณ์โควิด
ค่ะ
-19 แล้วก็ยังคงมีคูปองบัตรคิวสำหรับผู้ที่มีความประสงค์จะรับวัคซีน
อืม
Pfizer นะคะยังคงรับได้อยู่ยาวไปจนถึง 15 พฤศจิกายนแล้วก็เร็วๆนี้คิดว่าจะต่ออายุไปให้ด้วย
ค่ะ
นะคะจะต่ออายุบัตรคิวไปให้ด้วยส่วนใครที่ยังไม่ได้รับวัคซีนหรือว่าต้องการจะบูสต์เข็มที่ 3 ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยที่เทศบาลนครสงขลานะคะเรามีบริการบัตรคูปองให้ตามวันและเวลาที่พี่น้องสะดวกกันเลยนะคะสะดวกวันไหนไปได้เลยตามวันและเวลา
ใช่
9 โมงก็ได้นะคะอย่าให้เกิน4 โมงครึ่งแล้วก็ปฏิบัติงานทุกวันยกเว้นวันอาทิตย์นะคะสำหรับผู้ที่มีความประสงค์จะบูสต์เข็มที่3นะคะต้องมีข้อกำหนด2อย่างสักนิดนึงพี่นุชนะคะใครที่ฉีดซีโนแวคกับซีโนแวคจะต้องเว้นระยะวัคซีนอย่างน้อย3เดือนนะคะก็จะรับคูปองเพื่อที่จะ
อืม ค่ะ อืม
boost เข็มที่3เป็น Pfizer ได้ส่วนอีกหนึ่งกลุ่มก็เป็นผู้ที่ฉีดซีโนฟาร์มกับซีโนฟาร์มนะคะต้องการ
ค่ะ
boost เข็มที่3เว้นระยะวัคซีน3เดือนเช่นเดียวกันติดต่อรับบัตรคิวได้เลยหรือใครที่ไม่สะดวกเดินทางมาที่เทศบาลนครสงขลาสามารถ walk in ได้นะคะ walk in เข้าไปที่สนามกีฬาติณสูลานนท์จะมีเจ้าหน้าที่คอยให้บริการนะคะยาวไปจนถึง 16:30 น.ค่ะ เอาละค่ะน่าจะครบกันแล้วสำหรับข่าวสารที่นำมาฝากท่านผู้ชมในท้ายสัปดาห์แต่ก่อนที่เราจะลากันไปวันศุกร์นี้ค่ะน้องมายจะขอฝากช่องทางนะคะในการติดตามพวกเราสองคนนะคะได้ทุกช่องทางเอาแล้วแต่ท่านผู้ชมจะสะดวกเลยนะคะช่องทางแรกค่ะเป็นช่องทางเว็บไซต์ของเทศบาลนครสงขลาค่ะ
ค่ะ สะดวกใช่
www.songkhlacity.go.th นะคะก็จะมีเรื่องราวข่าวสารภารกิจรวมถึงนะคะใครอยากจะรู้จักพี่ๆสำนักกองสามารถศึกษาได้ผ่านเว็บไซต์ของเทศบาลนครสงขลาได้เลยนะคะอีกหนึ่งช่องทางค่ะเราจะอัปเดตภารกิจของผู้บริหารพี่ๆสำนักกองรวมถึงสถานการณ์โควิด -19 ในพื้นที่ของพวกเราด้วยค่ะนั่นคือช่องทาง Facebook นั่นเองนะคะสะดวกอยู่แล้วกดไปที่ค้นหาได้เลยแล้วพิมพ์ว่าเทศบาลนครสงขลา
อืม
Songkhla City ค่ะ อีกหนึ่งช่องทางคือช่องทางที่ทุกท่านกำลังรับชมอยู่ตอนนี้จะเจอกันทุกๆวันศุกร์กับการรายงานภารกิจนะคะของพี่ๆที่ปฏิบัติภารกิจมาตลอดทั้งสัปดาห์นะคะกับรายการ Songkhla City Weekly News ทางช่อง YouTube Channel ค่ะเทศบาลนครสงขลา Songkhla City เช่นเดียวกันค่ะส่วนพี่น้องนะคะชาวเทศบาลนครสงขลาที่มีปัญหาบ้างล่ะหรือว่าอยากจะร่วมพูดคุยกับเทศบาลนครสงขลาของพวกเรานะคะสามารถ
อืม
add ไลน์เป็นเพื่อนกันได้ค่ะไปที่เพิ่มเพื่อนนะคะค้นหาที่ ID เติม at ด้านหน้าแล้วพิมพ์ว่า Songkhla City ร่วมพูดคุยกับพวกเราได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะอีกหนึ่งช่องทางที่น้องมายอยากจะฝากสำหรับผู้ที่ขับรถนะเป็นสายขับรถชอบฟังวิทยุนะคะฝากหมุนคลื่นไปที่
ค่ะ
FM 106.25 MHz ด้วยนะคะทุกๆวันอังคารทุกๆเช้านะคะจะเจอน้องมายกับพี่นุชแล้วก็คลื่นวิทยุของเราก็จะยาวไปจนถึง 6 โมงเย็นเช่นเดียวกันค่ะกับจุดปฏิบัติการเรียนรู้วิทยุชุมชนเทศบาลนครสงขลา FM 106.25 MHz ค่ะ
ค่ะสะดวกช่องทางไหนถนัดช่องทางไหนเรามีให้เลือกหลากหลายช่องทางในการติดตามข่าวสารของเทศบาลนครสงขลานั่นเองนะคะเอาละค่ะน้องไมค์สัปดาห์นี้นะคะครบถ้วนนะคะทั้งกิจกรรมทั้งข้อมูลข่าวสารที่นำมาฝากกันในสัปดาห์นี้นะคะสัปดาห์หน้ายังคงมีเรื่องราวข่าวสารมาฝากกันเช่นเดิมแต่ว่าจะเป็นเรื่องราวอะไรบ้างนั้นก็ต้องคอยติดตามรับชมนะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะก่อนจากกันไปก็อย่าลืมค่ะต้องเน้นย้ำนะคะว่าให้พี่น้องประชาชนนะคะยังคงต้องระมัดระวังป้องกันตัวเองในเรื่องของโควิด
ค่ะ
-19 อยู่นะคะออกจากบ้านสวมใส่หน้ากากอนามัยหมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะเว้นระยะห่างจากผู้อื่นนะคะ 1-2 เมตรก็ยังคงจำเป็นอยู่นะคะไปใช้บริการที่ไหนก็อย่าลืมค่ะสแกนแอปพลิเคชันไทยชนะด้วยแล้วก็คอยหมั่นสังเกตอาการตัวเองนะคะหากสังเกตแล้วเข้าข่ายว่าเอ๊ะเราเป็นโควิดหรือเปล่าก็อย่าลืมค่ะไปตรวจนะคะหาเชื้อโควิดด้วยเพื่อจะได้รักษานะคะกันต่อไปนะคะวันนี้นะคะเราสองคนนะคะพี่นุชแล้วก็น้องหมายนะคะคงจะต้องลาคุณผู้ชมนะคะในสัปดาห์นี้ไว้แต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ